ดูดวงชาวราศีมังกร รวยเพราะนางมาให้ จันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์ตกตำแหน่งที่ดี ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด สุขสมสมหวังดังใจหมาย ขอทำนายว่าท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด ดวงชะตาเปิดแล้ว สุขสมสมหวังดังใจหมาย มนต์เสน่ห์ของท่านจะดึงดูดลูกค้าท่านมา มนต์เสน่ห์ของท่านจะทำให้ท่านเป็นเศรษฐี ไปไหนก็มีแต่คนแอบหลงชอบ แอบหลงไหลในมนต์จันทรา ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งที่ดีแล้วนะครับ แต่ก็ควรที่จะรับมนต์จันทรา วันจันทร์ซ้อนจันทร์ดูฤกษ์ให้ดี ดูวันให้ดี แสงจันทร์ส่องลงมาพระสุธานะครับ ควรที่จะต้องรับมนต์จันทรา แล้วรับยังไงล่ะนะครับผม ท่านก็ต้องปกปิดให้มิดชิดนิดนึงนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ดาดฟ้าหรือว่าอะไรนะครับ อย่าให้ใครมาส่อง เพราะว่าการรับมนต์ดังนี้นะครับ เขาให้นะครับผม รับให้เต็มที่ก็คือการนะครับเปลือยกายออกนั่นเองนะครับ ไล่ลำอยู่บนท้องฟ้ามืดๆ ไม่มีใครเห็นไฟสลัว เดี๋ยวเขาก็จะหาตกใจกันหมดนะครับ แล้วแวดระวังให้ดีนะครับผม รับพลังมนต์จันทราไล่ลำค่อยๆเต้นบัลเล่ไปนะครับ มนต์จันทราคือการรับพลังแห่งพระจันทร์ จะทำให้ผิวพรรณของท่านผุดพองสว่างไสว เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ โชคดีจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ต้นปีข่าวดีบังเกิด นางนะครับจะนำพาความรวยมาให้นะครับ จะมีข่าวดีเงินทองไหลมาเทมา จะมีโชคลาภค้าขายดิบขายดีนะครับผม ดวงชะตาของคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเป็นไปได้โดยดีอย่างก้าวกระโดดนะครับผม ดวงชะตาพัฒนาและโชคชะตาตกตำแหน่งเพื่อนเก่าจะกลับมา เพื่อนเก่าจะได้พบหน้ากัน หายไปนมนานเลยนะครับผม กี่สิบปีแล้วไม่ได้พบเจอกันเลย ได้กลับมาพูดคุย กลับมาเจรจา กลับมาต่อรอง ดวงชะตาสนับสนุนซึ่งกันและกันนะครับ อะไรบางอย่างจะเข้ามาประหัตประหาร ต่อรองต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนานะครับ ก็เข้ามาสินะครับผม เพราะฉะนั้นโชคชะตาของคุณนะครับ จะรู้สึกเป็นรองเขา แต่เป็นรองก็ไม่เป็นไรนะครับผม ทำไมหรอนะครับ ต้องเป็นใหญ่หรือเป็นรองยังไงไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ โชคชะตาของคุณใช้ชีวิตให้มันคุ้มค่า ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครนะครับ ปรับปรุงแก้ไขจันทร์ซ้อนจันทร์เกิดขึ้นนะครับ คนชอบเรามีเยอะแยะ ไม่เห็นจะต้องไปเปรียบกับใคร โชคชะตาบุญกุศลวาสนาเป็นรองเขา แต่ว่าท่านต้องตัดสินใจนะครับ คนไหนที่ทำให้ท่านจิตตก คนไหนที่ทำให้ท่านไม่สบายใจ คนไหนอยู่ใกล้กับเขาแล้วรู้สึกย่ำแย่ อย่าไปอยู่เสียเวลา เงินทองจะไหลมาเทมาก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านเอง นะครับ อย่าท้อแท้อย่าจิตตกหรืออย่า รู้สึกว่าตัวเองด้อยค่าตัวเอง นะครับอย่าด้อยค่าตัวเองเด็ดขาด นะครับช่องของเราเน้นให้ท่านมีความสุขสุขสมสมหวังและอย่าด้อยค่าตัวเองทุกคนมีคุณค่าของตัวเองครับ จันทร์ซ้อนจันทร์จะเสริมพลังให้แก่ท่านเพราะฉะนั้นท่านที่รู้สึกว่าตัวเองด้อยค่า นะครับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะหรืออะไรก็แล้วแต่นะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ครับท่านจงรับพลังมนต์จันทรา วันจันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์ตกตำแหน่งนางจะมาให้โชคท่านจะร่ำรวยในปีสองพันสิบเจ็ด สุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคขอให้ท่านมีความสุขแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาถูกรางวัลที่หนึ่ง เจ็ดสิบสองล้านนะครับต้องอำนวยชัยขนาดนั้นเลยนะครับแช่มชื่นครับสวัสดีครับ